เฮ้ย
ยองแดไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราปลอบเอง
นม ว้าว
ดาวพี่ดาว
สวยสวยยองแดเองทำดีว่ะน้องชายเองคือน้องรักพี่
ขอบคุณครับพี่ทีหลังไม่ต้อง
เฮ้ย
วันนี้เนี่ยนะครับผมเราอยู่กับชาวแก๊งนะครับมีกัสนะครับผมมียองแดนะฮะไอตัวกระต่ายมันชื่ออะไรนะ
ชื่อ
โคล่าโคล่า
โคลาพี่
อะไรเป็นเอาแล้วมึงเป็นไรเนี่ยมึงเป็นไร
โอกาสครับพี่
ชื่อโคลาครับผมชื่อโคลาครับพี่
ไอ้น็อตมึงเป็นไรมึงบอกกูมาดิอาการเป็นไงบอกหมอเลย
อกหักครับพี่
ใช่หรอ
ย่า
ใช่ครับ
ผู้ชายจริงหรอ
ย่า
ใช่ครับพี่
ย่า
ไม่ใช่ครับพี่
จริงจังมะเนี่ยอกหักจริงมะเนี่ย
อกหักจริงครับ
ใช่พี่ยองแด
ทำไมเขาทิ้งเราฝั่งนี้
อะไรนะครับพี่
ทำไมเขาทิ้งอ่ะเราทิ้งเขาหรือเขาทิ้งเรา
ผมขอห่างเขาพี่ที่เนี่ยเหมือนแบบเขาบอกว่าเขาอยู่ไม่ได้เขาขออยู่ผมอีกสักพักได้ไหมคือเขาบอกว่าเขาจะไม่มีใครที่เนี่ยแล้วสักพักอ่ะก็มีคนมาปลอบเขาก็รู้สึกดีอะพี่
โอ้โห เรียบร้อยเลย
แล้วผมก็ไม่
คนหนึ่ง
ผมก็ทำแบบที่สัญญาไม่ได้พี่ผมก็มีคนใหม่เหมือนกันแต่ว่าผมมานั่งเสียใจ
มันเกิด
มึงก็มีคนใหม่เหมือนกัน
ใช่ครับพี่
ความรักก็เหมือนดาบสองคมเพราะถ้าดาบไม่คมก็ฟันไม่เข้า
จริงฮะอะไรของมึงวะกัด
ผมได้ยินคำคมนี้ผมเศร้า
ไปแรงดีกว่าไปฟังเรื่องมึงแล้วปวดหัวว่ะตะลุยแรงดีกว่าน็อต
ครับพี่
ชีวิตที่แล้วมึงทำให้กูขายหน้ามากคนคอมเมนต์บอกทำไมแคนนี้มันไก่มันกุ๊กมันกูขนาดนี้
คนดู
เอาตรงนะครับก็คือไม่มีผม
ผมขอโทษ
แกกดปะ
กดเลยพี่ ผมโอกาสคนดู EP นี้อาจจะไม่เต็มที่นะครับ
อันนี้คือกูเตะมึงออกจากแคนได้ปะ
ไม่ได้ครับ แต่เพื่อกำลังใจให้ยองแดมากดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ Miracle FF
นั่นไง มันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้วพี่มันเอาอีกแล้ว
แล้วมันมาอีกแล้วสันดานนี่กลับมาอีกแล้ว โอ้ย
เฮ้ยไม่ได้
มึงเอาจริงมั้ยเนี่ยเอาจริงจริงจริงเป็นวัง
เศร้าจริงครับ
ใช่เหรอคบกันมานานแค่ไหนอ่ะคนนี้
1 ปี 5 เดือนได้ครับ
ว้าว ปีครึ่งตีไป
ใช่ครับ
อืม
คือ ตั้งแต่วันนั้นผมก็กินข้าววันละ5 คำจนแบบตัวผมซีดเหมือนกระดูกแล้วพี่แล้วหน้าก็เดฟลงเหมือนคนเล่นยาเลยครับพี่
โอ้โหย
โอ้โหเศร้าจัดดูหนังดิดูหนังก็จับมือกันดู Netflix อะไรอย่างเงี้ยจับมือจับไม้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ โอเคพี่เข้าใจ
แต่ว่าดู หนังด้วยกันเคยดูอยู่ครับพี่ผ่านแบบจอโทรศัพท์นี่
โอ้โห
แต่ก็คิดถึงวันๆนะพี่
เอาจัด โอ้โห
เฮ้ยเลิกบ้าได้ป่ะครับฮัลโหลคุณยองแด
ถูกต้องกันเอาดีแล้วใช่
ขอโทษครับ
ไปแล้วครับท่านผู้ชม เฮ้ย
หัวหนึ่งแล้วพี่
หัวไม่กูยิงไม่โดน
ขอโทษแบบที่ทำจังหวะไม่ได้แต่เธอจะรู้หรือเปล่าตายหนึ่งพี่
ไป สวยสวยน้องสวยพี่ทำให้
ผมเลยพี่
รอบนี้แคนกูมาแบบเต็มสูบมาดิ ทำดีลูกทำดี ลุยพี่มาเดี๋ยวพี่ยืนแอคสวยน้อง
สวยอะ
กูแค่นั้นมาสวยสวยโคตรสวยชิบหาย
ฝากถึงคนที่เล่นคลิปที่แล้วนะครับก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะให้พี่ปิมยืนฐานเลยพี่
อุ้ยเอาดีพี่ยืนนะ
เอาผมพูดจริงพี่ยืนฐานเลย
เอาสมมติพี่ยืนอ่ะ ผมไม่ขยับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมดูน้องดิว่าน้องมันเอาได้ไหมแค่นั้นแล้วพี่กดปักธง
ผมไม่
เอางี้พี่กดปักธงให้แบบน้องๆหนูๆดูเลยก็ได้ครับ
ใช่ครับพี่
เนี่ยตาม
พี่อ๋อนี่พี่ยืนตรงนี้เหรอพี่ไม่ต้องขยับเลยเหรอ
ใช่พี่ใช่
ใช่ครับ
เอาดี
เดี๋ยวพี่รอดูนะ
เฮ้ยมึงไปกันสองคนพอเหรอ
สองคนพอ
สองคนพอพี่
เฮ้ย
ไม่เป็นไรผมจะคิดถึงว่า
เฮ้ย โคราชลงนี่ดูฝีมือมันนี่ว่าเหมือนปากหรือเปล่าแค่นั้นเอง
เฮ้ย
โอ้น็อต จริงนะเว้ยตัวฟรีจัดเลย
เป็นเพราะผมอกหักครับคนดู
เอาไงมันเอาที่
สาวๆคนไหนที่ดูอยู่ทักเฟซมาปลอบได้นะครับ
รอบที่แล้วแม่งก็อ้างโทรศัพท์รอบนี้แม่งอ้างอกหักเฉยเลยเว้ย
จริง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 ที่กัดว่าจริงกัดไหวไหมน้องกัด
เฮ้ยไหวชิวพี่ไหวชิวผมให้ทั้งวงการเนี่ยเอาผมไปลงอ่ะ
ไหวชิว ใช่เหรอไหวชิวเหรอ กูไม่รอด
พี่ปิมยื
เอาหน่อยน้องชาย
พี่ปิมเถิบเข้าไปก็ได้พี่วงมาพี่
พี่ ผมว่าพี่ช่วยผมดีกว่าพี่
ไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ช่วยๆกันหน่อยเนาะ
เอ้ยเอามาดิเอามาดิไม่ โคล่าเอามาดิเจ็บสองเลย
สวยพี่เฮ้ยพี่ปิมยิงหัวเฮ้ย
เอา เฮ้ยเอาดีพี่ยิงหัวจริงปะ
เอ้ยไม่ได้ผมเศร้าอยู่ผมเศร้าอยู่ผมพูดแบบอะไรแบบนี้
จังหวะนี้ครับ จังหวะนี้ครับปิมปอมใส่หมวกเอฟ และยิง แล้วยังไง
โคล่าตายเลยกูจัดเอง
แล้วปิมปอมกำลังไป และปิมปอมกำลังดันเข้าไปครับและปิมปอมดันเข้าไปแล้วจังหวะนี้
ไอ้โยกูพี่ และจังหวะนี้ครับ
โดดซ้ายโดดซ้ายปัดซ้ายไปแล้วลากหัวและล้มหนึ่งและ
สวยพี่
โอ
สวย
้ ยองแดเป็นปิมปอมภาพไปนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเพราะว่ายองแดแม่งโคตรปัญญาอ่อนนะครับไปแจกทุกรอบ
เป็นว่าผมอกหักครับคนดู
น็อตถามจริงเหรอรอบเนี้ยรอบที่แล้วบอกโทรศัพท์กากรอบนี้บอกอกหักรอบหน้าบอกอะไรอ่ะ
โอ้ยพูดแรงมากพูดแรงมากนี่เดียวกัน แต่พูดแรงมากและจริง
รอบหน้าบอกว่า
พี่บีมผมรู้แล้วทำไมเมื่อกี้พลาดพี่ปักธงผมดูหน่อยพี่ปักธง
ใช่เหรอพี่ต้องไปให้ดูเหรอ
ใช่พี่
ปักธง
มารอบนี้เรามีชนะแล้วพี่ผมว่าพี่ช่วยผมดีกว่าเพราะว่ายองแดไม่ได้ช่วยเลยผมเลย
จริงจริงจริงกูไปไกลกัดดีกว่า
ได้พี่ไปกับผม
ยองแม่ไก่จัดจริงพูดถูกพูดถูกพูดถูกกัด
พี่ พี่โอบกอดผมไหมพี่กอดผมไหมพี่กอดผมไหมฮักฮักฮักอีโมดฮักเลยพี่
ไป
แต่งงานกับผมเลยไหมล่ะเหรอ
ผมอกหักไงพี่
ระเบิดระเบิดระเบิด
อย่าไปกลัวพี่ระเบิดมันก็แค่ ขนมครก ถึงไม่สกปรกก็ขนมครก
เฮ้ยมึงทำเกินไปเปล่าไม่ระเบิดเลยแล้วจริงอย่าเล่นระเบิดดิวะ
เออแน่จริงอย่าเล่นระเบิด
จริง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 แล้วกดยากดอะไรวะเนี่ย โอ้โหลงวิดีโอมาใหม่คุณผู้ชมปุ่มยังไม่ถนัดไงเฮ้ยใช่มาจากไหนเนี่ย
พี่กูเจ็บชีวิตมึงจบ
ทำดีครับทำดี
พี่มึงเจ็บชีวิตมึงจบพี่กูพี่มึงจบชีวิตเจ็บ
จริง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  นี่แล้วกูซ้ำแล้วกูจัดให้แค่นั้นเอง
อุ้ย อุ้ย พี่ไปแอบฝึกมาปะเนี่ยพี่ทำไมโหดขึ้นอ่ะ
จริงจริงจริงไม่มีใครรู้นะพี่ไม่ได้พูดแค่นั้น
พี่อย่าบอกค่ะ แล้วชนะเลยแล้วชนะง่ายไป
แล้ว พี่มันเอาให้ไม่เกี้ยชัดๆ
ดูดูดู
พี่
ดูชื่อนะพี่ยองแด
อะไรดูชื่อมึงไม่ใช่มึง
ยองแดพี่
พี่ผมว่าต้องพิจารณาเตะคนชื่อยองแดออกแคสแล้วพี่
เอา
จริงๆพูดถูก
เพราะว่าส
ตอนแรกพี่กะจะไม่
พี่
มลัง yesterday
ทำหรอกแต่ว่าคือการกระทำมันไม่ได้แค่นั้นเอง
ใช่พี่เพราะว่า yesterday 5M and the 5M and the chicken
คือ
ใช่วันๆเล่นแต่ FiveM วันๆเล่นแต่ The Amazing
yeah amazing city
Amazing City วันๆเล่นแต่เมืองนั้นน่ะ
yeah
แล้ว
ทำไม
KFC
ก็เมืองนั้น
มีอะไรดีผู้หญิงเยอะเหรอถึงไปเล่นกันน่ะงง
เออ Amazing City เมียมีอะไรดีวะ
ใช่พี่ ก็มีสาวทำแบบมาปลอบใจผมตอนผมออกอกหักอะพี่แล้วเซิร์ฟมันก็ดีอะไรเงี้ยใช่พี่แล้วแบบ
ใช่เหรอ เออจริงจริงเปล่าคือพูดจริงไหมเนี่ยว่าหญิงเยอะอะ
จริงจริงครับจริงครับพี่คือแบบเขามาปลอบใจผมว่า
ประเทศนี้ใครก็อยากเล่นนะคนลงสอบเป็นร้อยเลย
ใช่แล้วแบบเขายองแดไม่เป็นไรนะเดี๋ยวเราปลอบเอง
เฮ้ย ไอ้นม ว้าว
ดาวพี่ดาว
สวยสวยยองแดเองทำดีว่ะน้องชายเองคือน้องรักพี่
ขอบคุณครับพี่ทีหลังไม่ต้อง
เฮ้ย
โอ้โหดูมันพูดดิ
พี่ปิ
โอ้
มัน
มเข้าหัวแล้วพี่เข้าหัว
พี่
พูดดีกูยังไม่ได้ตั้งปุ่มเนี่ยกดลงกดเลื่อนเนี่ยผมยังไม่ตั้งปุ่มเลยนะคุณผู้ชมนี่ขนาดยังไม่เอาจริงนะนี่ขนาดยังไม่เอาจริงนะ
ไอพวกคนคลิปที่แล้วต้องเตะออกแคนให้หมดนะคัดออกให้หมดเลย
จริงจริงจริงมีใครบ้างวะคัดออกให้หมดเลย
ยองกังยูคนเดียวพี่ไม่พี่ผม
ใช่เขาเรียก
เฮ้ยช่วยกูด้วยกูไปไม่ได้
จอเลยพี่
อยู่ไหนวะอีกคนนึงอะ
ความรักก็เหมือนไอวอลถ้าไม่แข็งพอมันก็แตกพี่ข้างในพี่มัน
พี่ ผมเจอแล้ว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 ข้างในข้างใน
ไม่ใช่มันอยู่ข้างในพี่
เม็ดเดียวหายเม็ดเดียวพี่ดูฟันทู เฮ้ย หุ้ย
สวยพี่ ความรักก็เหมือนไอวอลถ้า
นะ
แอคเลยแอคเลยกอดอกเลยยิ้มยิ้มเลยโอ้โหย
ไม่แข็งพอมันก็แตก
มันก็ต้องมีบ้างป้า จริงๆอะพี่ไม่อยากไปปักธงอะไรใส่เขานะจริงๆมันดูแบบมันดูไม่ให้เกียรติอะ
ไหนขออีกทีนึง
พี่ปิมพี่ปิมครับพี่
ขอปักทองทีนึงพี่
พี่ปิมครับพี่
หุ้ย
ว่าไง
เขาบอกว่าคน่
เออไปพี
อกหักนี่เขาไม่ให้เล่น Free Fire นะครับพี่เพราะมีแต่ช่วยเลงไม่มีช่วยให้ลืมครับ
ทำไมอะ โอ้โห
เขาบอกว่าอกหักอ่ะไม่ให้เล่น Free Fire เพราะถ้าเล่น
ใช่
Free Fire มันจะฟรีสไตล์แล้วพอฟรีสไตล์มันก็จะไม่ดีต่อร่างกายแล้วพอไม่ดีต่อร่างกายมันก็
พวกมึงไปนอนกันทั้งคู่นะแล้วก็หยุดเพ้อทั้งคู่เลยจริงๆรู้สึกว่ามึงเพ้อกันเป็นละ
ถึงผมจะเพ้อแต่ละเมอแป้งแคร์ก็ทำให้ผมเปิดแอร์ตอนกลางคืน
เกินเกินไอ้หนุ่มเกิน เอ็งเอาดีเอ็งเอาจริงหรอ
จริงพี่
เอ็งเอาจริงหรอเอ็งคงไปเปล่าไปช่วยกูด้วย ช่วยกูด้วย
ขอแค่เธอบอก ถึงศรีธัญญาจะหมดปอกผมก็ช่วยคุณได้
ไอ้กูกดเลือกก่อนยังไม่ได้ตั้งค่าปุ่มอ่ะคุณผู้ชมยาเยอะมันกดไม่ได้นะ
กด Z รับของพี่กด
พูดถึงนะ
Z กด Z รับของกด Z รับของ
ใช่กดเส้นรอบของเหรอ
ไหนพี่มาตรงนี้แล้วพี่กด Z รับของ
อะไรกดเส้นรอบของวะ
นี่อยู่ตรงนี้แล้วพี่กด Z รับของแล้วกด
เฮ้ยนี่
Z
ครับ เฮ้ย โดนหัวได้ไงอะ
ตาม กูตาม
บิมใจเย็นพี่
อุ้ยอุ้ยนะวะ
อย่าวู่วามอย่าวู่วามพี่อย่าวู่วามอย่าวู่วาม
พี่วามพี่วามพี่รีบ พี่คานเป็นหมาเลย มันจะมาดึงกันน้องๆมันดึงกันทั้งล่าง
หมาล้อเหมียวเหมียวไหมพี่
ไอ้กัดเฉียงดิเฉียงขวาดิกัดเฉียงขวาเลย สวยกัดสวยสวยกัด ไอ้ยองงูยีไอ้ยองงูยีลงไปดิงูยีมันลงไปซ้ายมือมันอยู่ซ้ายมือ
อ๋อแต่มันออกแคนดี้มันไม่ช่วยมันต่อยพี่พิมผมตาย
ทำดีลูก
หน้ามันอยู่ข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้า
ไหนวะน็อตอยู่ไหนวะ
คนดูไปลง
นั่นไง เอ้ยมันแปลงร่างกายเป็นเบนเทน
เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อยไอ้เบนเทนพ่อ พูดไปเรื่อย
และเป็นอีกครั้งที่เราปลอดภัยต้องขอบคุณการ์ดคอม
สภาพ
เฮ้ยการ์ด MVP เหรอ
ธรรมดาพี่เกิดมาผมไม่เคยแบบที่สองที่สามที่สี่นะเอาตรงปะเกิดมาคือ MVP เลย
เฮ้ย เอาจริงๆนะคือน็อต
ครับพี่
มึงกากว่ะตอนนี้
ผมไม่แปลกใจทำไมน็อตถึงโดนเขาบอกเลยเพราะว่ามันเล่นกากอย่างนี้ไงพี่
จริงจริงจริงผู้หญิงเขาไม่ชอบนะผู้ชายเล่นกากอ่ะ
ใช่
ไม่งั้นพี่เจนจะรักพี่เหรอ
ทุกอันดับหนึ่งวงการทุกวงการเกมที่พิมพ์คง
แต่เขาเคยบอกผมนะพี่ว่าเขาช
ว่า
อบผู้ชายที่เติมเพชรจากเดฮันชอบอะพี่ แต่ว่าผมก็เติมนะพี่ทำไมเขาไม่ชอบผมอ่ะ
โอ้ไอ้เรื่องมันชอบนี้เลยเหรอ
รู้ไหมทำไมเขาถึงไม่เติมรู้ไหม
นี้เลยเหรอ
เอาตรงว่าพี่คือเดอะฮันชอบเขาเลือกผมไงเขาเลือกผม แล้วที่เขาเลือกผมเพราะว่าผมหล่อ ที่ผมหล่อเพราะว่าผมเก่ง ที่ผมเก่งเพราะว่าผมอยู่ดมโมะ แล้วที่ผมอยู่ดมโมะเพราะว่าผมเก่ง แล้วผมเก่งก็เพราะว่าผมหล่อ
โอ้โห คู่มึงทั้งคู่นะ ไปนอนจริง พักผ่อน โอเคท่านผู้ชม part นี้เอาไว้เพียงเท่านี้ได้ใช้เพชรได้ไต่ rank เล็กน้อยนะครับขอบคุณน้องๆทุกคนด้วยที่มาเล่นด้วยกันขอบคุณ The Hunt Shop ด้วยใครสนใจเติมเพชรนะครับเกม Free Fire หรือว่าเกมมือถือเกมอื่นๆเกมชุกเกมชินนะเติมได้หมดขอบคุณมากครับผมเจอกันฮะ
ขอบคุณครับ